สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2016 นะครับ เมื่อคืนเนี่ยอาร์เซนอลก็โชว์ผลงาน Masterpiece นะครับ ออกไปเอาถล่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-0 นะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้นิกโป๊ปเนี่ยน่าจะโดนไปเยอะกว่านั้นนะครับ ยังไงก็ตามนิวคาสเซิลเองก็ดูเหมือนว่ามีโอกาสพอสมควรเหมือนกันนะครับ จุดเปลี่ยนเกมก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนคำตัดสินของกรรมการนะครับ จากการให้จุดโทษทางด้านนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วส่วนตัวผมมองว่านั่นยังไงก็ไม่ใช่จุดโทษนะครับ ขอบคุณที่มีเทคโนโลยี VAR นะครับ แล้วก็แนะนำว่าโชคดีนะครับที่กรรมการผู้ตัดสินอย่างคริสคาวานานะครับตัดสินใจออกไป ดู VAR ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ยกเลิกคำตัดสินไปตอนแรกที่ได้ดูเนี่ยถ้าไม่ยกเลิกนี่ผมด่ายันจบฤดูกาลแน่นอนนะครับบอลเนี่ยมันไปโดนเข่าของ ยาคุบคิวิออชัดเจนนะครับแล้วก็แขนของคิวิออเนี่ยก็ดึงหลบไปด้านหลังแบบนั้นเนี่ยถ้ายังเป็นจุดโทษอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยทาง อารันเชียเรอร์ตำนานนักเตะของทางด้านนิวคาสเซิลเนี่ยแสดงทัศนะว่าผู้ตัดสินเนี่ยไม่ควรจะสั่งริบจุดโทษจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมเก่าของเขานะครับเดี๋ยวเราจะได้มาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูในรายละเอียดของเกมกันสักนิดนึงนะครับวันนี้ก่อนแข่งนะครับอาร์เซนอลมีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่4แต้มนะครับแล้วก็จากการแข่ง34นัดเท่ากันซึ่งถ้าอาร์เซนอลสามารถเก็บชัยชนะได้ก็จะขึ้นไปหายใจรดต้นคอแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเหลือแค่ห่าง1แต้มแต่ว่าเราจะแข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1นัดนะครับส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มีแต้มนำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่2แต้มนะครับโดยมีอยู่65แต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะแข่งเป็นคู่หลังนะครับเอาละนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจ้าบ้านวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นนิกโป๊ปแบ็คขวาเป็นเคียนทิปเปียนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นอาซูเวนบอตแมนจับคู่กับฟาเบียนซานะครับแดนเบิร์นทำหน้าที่เป็นแบ็กซ้ายนะครับมิดฟิลด์3ตัวประกอบด้วยโจ วิลล็อกบรูโน่กิมาไรส์แล้วก็โจลินตันนะครับส่วน3ประสานในแนวรุกประกอบไปด้วยแจคอบเมอร์ฟี่อเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็คาร์ลัมวิลสันนะครับโดยมีนักเตะตัวเก่งอย่างอลังแซงมักซิแมงแล้วก็มิเกลอาเมรอนอยู่บนมานั่งสำรองอาร์เซนอลเองวันนี้มาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันนะครับโดยอารอนแดมเซลเป็นผู้รักษาประตูแบ็คขวาเบนไวท์แบ็คซ้ายโอเล็กซานเดอร์ซินเทนโกนะครับเอาวันนี้ได้กาเบรียลอามาโกเยสผ่านความฟิตลงมายืนคู่กับยาคุบคิวิออนะครับซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมกับเชลซีเอาวันนี้จอร์จินโญ่นะครับได้ลงทำหน้าที่แทนโทมัสปาเตในแผงมิดฟิลด์นะครับร่วมกับมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็กรันชาก้าส่วนแนวรุกวันนี้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ได้โอกาสก่อนทางด้านเลโอโนทรอสซาถึงแม้ว่าทรอสซาจะทำหน้าที่ได้ดีในเกมกับเชลซีนะครับแต่ว่าก็อาจจะด้วยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็ได้พักมามากกว่าโดย ด้านขวาเนี่ยยังเป็นบูกาโยซาก้านะครับหน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุส โอ้เริ่มเกมมาไม่นานนะครับเพียงแค่นาทีกว่าๆเท่านั้นเองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้โอกาสสับไกลจากเจคอบเมอร์ฟี่นะครับลูกบอลเนี่ยก็พุ่งผ่านมือแอรอนแรมเซลไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ไปชนเสาอย่างจังทำให้นิวคาสเซิลอดได้ประตูขึ้นนำนะครับจากนั้นไม่นานเนี่ยในนาทีที่8เนี่ยผู้ตัดสินคริสคาวานาดนะครับก็เป่าให้นิวคาสเซิลได้จุดโทษเพียงแต่ว่าหลังจากที่ดู VAR เนี่ยก็ได้เปลี่ยนคำตัดสินนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าการเปลี่ยนคำตัดสินเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ 100% ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ากูรู ที่ทำหน้าที่วิเคราะห์เกมทางฝั่งอังกฤษอย่างอารันเชียเรอร์เนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยประทับใจกับการตัดสินของกรรมการในจังหวะนี้สักเท่าไหร่นะครับโดยให้ทัศนะว่าผู้ตัดสินเนี่ยเป่าให้จุดโทษแล้วและชัดเจนว่าเขาถูกห้อง VAR เนี่ยบอกให้ไปดูจอข้างสนามก็ถูกแล้วไงเขามี VAR ทำไมล่ะอีเชียเรอร์ ไอ้บ้าโดยเชียเรอร์บอกว่าห้อง VAR เนี่ยคงจะรู้สึกว่าบอลโดนขา QR ก่อนแต่ผมไม่คิดว่าผู้ตัดสินสมควรที่จะยึดจุดโทษคืนทำไมวะก็มันไม่ใช่จุดโทษเชอร์บอกว่าผมดูจังหวะนี้เนี่ยซ้ำ 6-7 ครั้งแล้วผมก็ไม่สามารถจะบอกได้อย่างแน่ใจว่าลูกบอลโดนขา QVR ก่อน แต่ทำไมวะเขาเห็นกันทั้งโลกทำไมเชอร์มึงไม่เห็นวะเชอร์บอกว่าผมรอที่จะฟังทัศนคติของคนอื่นเพราะหากผู้ตัดสินต้องดูภาพ replay ถึง7ครั้งเนี่ยนั่นแสดงว่าไม่ใช่ความผิดพลาดที่ชัดเจนแน่นอนโอเคอันนี้พอเข้าใจนะครับผู้ตัดสินก็ดูเยอะเหมือนกันนะครับเห็นยืนดูอยู่นานมากตามกฎแล้วเนี่ยการกลับคำตัดสินจะต้องเป็นจังหวะที่ผิดพลาดอย่างชัดเจนอย่างและก็แน่นอนและผมกำลังรอคนบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยบอลมันโดนขา QVR ก่อนอย่างแน่นอนสงสัยเชอร์แม่งสายตาไม่ดีแน่นอนนะครับ ยังไงก็ตามนะครับไรซ์ซึ่งร่วมรายการอยู่ข้างกันเนี่ยนะครับก็มีมุมมองที่ต่างออกไปนะครับโดยไรซ์เนี่ยบอกว่าผมรู้ว่าผู้คนเนี่ยจะพูดว่าโอ้เพราะว่าเป็นอาร์เซนอลยังไงล่ะแต่เมื่อดูจากจังหวะนี้เนี่ยผมเห็นว่าบอลมันโดนต้นขาส่วนบนของ QVR เหตุผลที่เชอร์เรอร์โกรธขนาดนี้ก็เพราะว่าผู้ตัดสินต้องดูภาพช้าเป็นจำนวนหลายครั้งและนั่นคือปัญหาผู้ตัดสินไม่จำเป็นจะต้องดูภาพช้ามากขนาดนั้นเพราะคุณสามารถจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า QVR เนี่ยเก็บแขนของตัวเองลงแล้วเดมอตกาลาเกอร์ผู้เป็นคนกลางในฐานะอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกนะครับก็เห็นไปในทิศทางเดียวกันกับเอียนไรท์นะครับโดยบอกว่าผมค่อนข้างแน่ใจกับจังหวะนี้นะครับว่าบอลมันโดนขาของ QVR ซึ่งนั่นก็น่าจะสอดคล้องกับแฟนบอลโดยทั่วไปนะครับเอาละหลังจากที่นิวคาสเซิลพลาดจุดโทษไปเนี่ยนะครับก็ ทำให้อาร์เซนอลเองเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพจิตใจที่ดีนะครับเชื่อว่าถ้าโดนลูกนั้นเข้าไปเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะจบไม่สวยนะครับในนาทีที่ 14 โอเดการ์ดก็ ออกมายิงประตูที่ 15 ให้กับตัวเองนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ยิงประตูได้สูงสุดให้กับทีมเท่ากับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับที่ 15 ลูกโดยมีบูกาโยซาก้าตามมา ที่ 14 ลูกนะครับโดยจังหวะนี้เนี่ยโอเดการ์ดได้บอลในแถวๆนอกกรอบเขตโทษนะครับห่างจากหัวกะโหลกมาพอสมควรถือว่าเป็นระยะยิงที่ไกลมากเหมือนกันนะครับโดยดูเหมือนว่าจะเกือบ 30 หลาได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจสับไกลด้วยซ้ายบอลเนี่ยก็พุ่งเรียดผ่านมือนิกโป๊ปเข้าตาข่ายไปอย่างสวยงามนะครับหลังจากนั้นในนาทีที่ 21 โป๊ปก็ต้องออกแรงเซฟโดยโอเดการ์ดเนี่ยแทงบอลให้กับมาร์ติเนลลี่ที่ได้โฉบมาแต่ว่าก็ยิงไปติดนิกโป๊ปนะครับแล้วจังหวะต่อมาโอเดการ์ดก็ได้ยิงด้วยซ้ายในกรอบเขตโทษด้านขวานะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ผ่านนิกโป๊ปอยู่ดีนะครับซาก้าเองก็ได้หลุดไปยิงเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านการเซฟของทางด้านนิกโป๊ปนะครับในขณะเดียวกันนิวคาสเซิลเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำประตูเหมือนกันนะครับในนาทีที่ 27 เนี่ยวิลล็อกก็แปเน้นๆแต่ว่าไปติดขาทางด้านแอรอนแรมสเดลนะครับอาร์เซนอลพลาดการได้ประตูที่ 2 อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับในนาทีที่ 41 เนี่ยโจเอลลินตันนะครับไปเสียบอลตรงแถวๆกลางสนามนะครับโอกาสฉกไปได้ก่อนที่จะลากจี้เข้าไปหากรอบเขตโทษนะครับถึงประมาณแถวๆหัวกะโหลกเนี่ยคงจะคิดว่ารอให้ได้ระยะอีกสักนิดนึงแล้วอาจจะสับไกยิงด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าพอเห็นว่าไม่มีจังหวะจะยิงแล้วเนี่ยก็จ่ายบอลให้กับมาร์ติเนลลี่ซึ่งวิ่งเติมมาด้านซ้ายนะครับแต่ว่าบอลมันอาจจะ ช้าไปนิดนึงนะครับโดยมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็ได้แต่งบอลนิดนึงนะครับแล้วก็ฝืนยิงผ่านหน้าทางด้านนิกโป๊ปไปนะครับไม่เข้ากรอบอย่างน่าเสียดายนะครับยังไงก็ตามช่วงทดเจ็บของครึ่งแรกนะครับนาทีที่7เนี่ยมาร์ติเนลลี่กาดเนี่ยน่าจะเพิ่มประตูให้กับตัวเองได้สุดๆนะครับลูกนี้ได้หลุดโล่งๆแล้วนะครับแล้วก็มีการแต่งหาจังหวะกะว่าจะยิงให้อาร์เซนอลขึ้นนำได้อย่างแน่นอนนะผมเองยังเห็นว่าลูกนี้น่าจะต้องเป็นประตูแน่นอนแต่ว่าลูกยิงเนี่ยมันไปติดขาของทางด้านนิกโป๊ปนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าเสียดายสุดๆนะครับเกมก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับอาร์เซนอลนำนิวคาสเซิล1-0 ลงมาเล่นครึ่งหลังเนี่ยอีซักได้6เน้นๆนะครับในนาทีที่ 48 บอลเนี่ยไปชนเสาเต็มๆนะครับก็ถือเป็นการยิงชนเสาของนิวคาสเซิลเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับในเกมนี้หลังจากนั้นในนาทีที่ 49 เนี่ยแรมเซลก็ได้เซฟลูกโขกของทางด้านฟาเบนซานะครับ ในระยะเผาขนได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับอาร์เซนอลเองก็ได้ยิงชนคานนะครับโดยมาร์ติเนลลี่ลูกนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายสุดๆเหมือนกันนะครับอาร์เซนอลเกือบจะโดนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตามตีเสมอได้เหมือนกันนะครับถ้าไม่ได้ทางด้านกรันชาก้าสไลด์มาเสียบลูกบอลเอาไว้ก่อนเนี่ยทางด้านวิลล็อกเนี่ยน่าจะได้ซัดเน่งๆนะครับลูกนี้ต้องให้เครดิตกับกรันชาก้านะครับที่วันนี้สู้สุดๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกวันหนึ่งของเจ้าตัวเลยทีเดียวนะครับในนาทีที่ 69 นะครับกาเบรียลเชซุสได้ซัดมุมแคบนะครับโดยลูกนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่นิกโป๊ปเนี่ยก็ไปรับหลุดมือนะครับทำให้อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับจนนาทีที่ 71 เนี่ยมาเตลี่ได้ลากจากกลางสนามนะครับขึ้นมาแล้วก็ดูเหมือนว่าจะโดนปิดมุมเอาไว้หมดทำให้มาเตลี่ก็ใช้ skill มุดของเขานะครับมุดไปเรื่อยจนถึงเส้นหลังนะครับแล้วก็เปิดกลับมาเราจะได้เห็นภาพนี้บ่อยๆนะครับบางครั้งเนี่ยบอลก็ออกเส้นหลังไปบางทีก็เสี่ยงจะออกเส้นหลังไปแต่วันนี้ยังทันนะครับบอลก็ถูกตบเข้ามาซึ่งฟาเบนซาก็ดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้มากนะครับบอลมันอาจจะอยู่ในระยะค่อนข้างกระชั้นนะครับก็สกัดขาด้วยปฏิกิริยานะครับจะสกัดบอลแต่ว่าบอลมันก็เข้าประตูไปนะครับลูกนี้จริงๆถ้าไม่มีฟาเบนซาเนี่ยก็น่าจะหลุดไปถึงมาตินโอเดกาดแล้วก็ได้ซัดประตูที่16ของตัวเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีลูกหวาดเสียวจากทางด้านนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับโดยเป็นมักซิแมงที่ได้ลงมาเล่นแทนคาร์ลวิลสันแต่ว่าก็ลากตัดจากด้านซ้ายเข้ากลางก่อนที่จะตัดสินใจยิงบอลเนี่ยก็พุ่งมีโอกาสที่จะเสียบเสาไกลเหมือนกันนะครับแต่ว่าแรมเซลเนี่ยก็พุ่งปัดไว้ได้ปลายมือนะครับทำให้นิวคาสเซิลก็ได้แค่เตะมุมเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำให้เป็นประตูได้จบเกมอาร์เซนอลก็เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้2-0นะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยมีแข่งไป35 นัดนะครับมี81 แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่1แต้มนะครับแต่ว่าก็แข่งมากกว่า1นัดโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมออกไป เยือนทางด้านเรอัลมาดริดในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับคืนวันอังคารที่9พฤษภาคมนี้นะครับก็อาจจะทำให้มีห่วงแล้วก็สะดุดได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจบเกมเนี่ยมิเกล อาร์เตต้าก็ยังคงปลุกเร้าลูกทีมต่อไปนะครับว่าเส้นทางการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยังไม่จบนะครับโดยเขาบอกว่าเรายังอยู่ที่นี่แล้วก็เดินหน้าลุยกันต่อไปนะครับรางวัลอยู่ตรงนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือเดินหน้าสู้กันต่อไปไม่ต้องหันหลังมองย้อนกลับไป ไม่เสียสมาธิไปกับเรื่องอื่นตั้งใจในทุกวันแล้วก็มารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอาร์เตต้าบอกว่าผมบอกกับลูกทีมว่าการที่จะชนะได้ในวันนี้เนี่ยผลงานส่วนตัวของคุณจะต้องเป็นผลงานที่ดีที่สุดของฤดูกาลนะครับซึ่งก็ดูเหมือนจะได้ผลนักเตะเนี่ยก็ได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะเอาชนะนะครับส่วนเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับยอมรับว่าลูกทีมเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีกว่านี้ภายหลังเกิดความหงุดหงิดที่ยิงประตูไม่ได้แถมเจอคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลเนี่ยใช้เทคนิคชะลอเกมให้ช้าและก็ต้องหยุดเล่นหลายครั้งนะครับก็ถือว่าเก๋าขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลวันนี้ก็ใช้แท็กติกบ้างนะครับมีดึงช้าบ้างเจ็บนานหน่อยไม่เจ็บก็อาจจะใช้โอกาสทำเป็นเจ็บก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับทั้งแรมสเดลชาก้าจอร์จินโยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัวเก่าๆที่ชอบใช้แท็กติกนี้กันทั้งนั้นเลยแต่ว่าวันนี้แรมสเดลก็เนียนนะครับไม่ถึงกับทำให้ตัวเองต้องเสียใบเหลืองจากการถ่วงเวลานะครับไม่เหมือนผู้รักษาประตูของบางทีมขนาดแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเล่นกับฟูแล่มอ่ะผู้รักษาประตูอย่างเอเดอร์สันยังโดนใบเหลืองเพราะว่าไปถ่วงเวลาแบบถ่วงแบบน่าเกลียดอ่ะแต่ว่าผมว่าอาร์เซนอลเมื่อคืนเนี่ยก็ถ้าจะถ่วงก็เรียกว่าถ่วงแบบเนียนๆนะครับซึ่งก็เห็นได้ทั่วไปนะครับเป็นปกติเป็นแท็กติกหนึ่งของเกมฟุตบอลแต่ถ้าเป็นทีมอื่นมาถ่วงเวลาเล่นกับเราเราก็คงจะด่าเหมือนกันนะครับทางด้านฮาวเนี่ยบอกว่า มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเราเกมนี้เรามีโอกาสเพียบแต่เจอวันที่ทำยังไงบอลมันก็ไม่เข้าประตูซึ่งอันนั้นทำให้เราหงุดหงิดอย่างมากเรามีโอกาสที่จะกลับเข้าไปสู่เกมอยู่ตลอดเวลาแต่โอกาสเหล่านั้นหลุดลอยไปจากมือเราจริงๆผมว่าวันนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็ทำโอกาสหลุดไปเยอะเหมือนกันนะอย่างบางลูกที่ชนเสาไปเนี่ยถ้ามันผิดเหลี่ยมไปอีกนิดนึงเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นเป็นประตูได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีลูกที่บรูโน่ กิมาไรส์เนี่ยยิงทิ้งยิงขว้างไปนะครับวันนี้ดูเจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากๆนะครับคาร์ลวิลสันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับรวมถึงอเล็กซานเดอร์อีซักเองก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับบางจังหวะผมมองว่าอาร์เซนอลได้โอกาสง่ายเกินไปคือมันมีจังหวะที่มาร์ติเนลลี่ได้ยืนโล่งๆรับบอลสบายๆในกรอบเขตโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นำไปสู่การหาโอกาสเข้าไปทำประตูอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมยังแปลกใจเลยอ่ะไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยที่เห็นทางด้านอาร์เซนอลได้บอลเข้าไป ยืนโล่งๆรับบอลในตำแหน่งที่มันอันตรายนะครับซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับนอกจากนี้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยยังได้พูดถึงจังหวะจุดโทษเหมือนกันนะครับโดยบอกว่าการตัดสินไม่ให้จุดโทษคือจังหวะสำคัญของเกมนี้และก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเรามากกว่า ทางฝั่งอาร์เซนอลแต่ผมไม่เห็นด้วยนะเรื่องนี้ผมมองว่าทีมที่ไม่เสียจุดโทษเนี่ยมันจะได้รับผลบวกต่อสภาพจิตใจค่อนข้างมากนะครับมันจะต่างกันมหาศาลกับการเสียประตูจากจุดโทษในจังหวะนี้แต่ทางฝั่งที่ไม่ได้จุดโทษจากจังหวะที่มันไม่ควรได้เนี่ยมันก็ไม่ควรจะเสียอารมณ์แต่ว่าถ้าเกิดโอ้โหคุณโดนเสียบชัดเจนในกรอบเขตโทษควรจะเป็นจุดโทษเราไม่ได้อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลังเกมที่อาร์เซนอลบุกไปชนะนิวคาสเซิลเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ ดันไปแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดซะอย่างนั้นนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมี 63 แต้มเท่าเดิมแล้วก็แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่แค่ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับลิเวอร์พูลเองก็ตามมาห่างแค่ 1 คะแนนสถานการณ์จะคล้ายๆกับการลุ้นแชมป์นะครับโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนำหน้าอาร์เซนอลอยู่ 1 แต้มแข่งน้อยกว่า 1 นัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่4นะครับก็มีแต้มนำหน้าลิเวอร์พูลอยู่ 1 แต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่ 1 นัดนะครับนอกจากนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่อยู่ในอันดับที่3เนี่ยก็มีเพียงแค่ 65 แต้มเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังน่าสนใจนะครับส่วนของคะแนนความสามารถเนี่ยนะครับแอนแรมเซลวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับช่วยเซฟให้ทีมไม่เสียประตูไว้ได้หลายครั้งเหมือนกันนะครับมีทั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะเซฟลูกยิงของโจวิลล็อกครึ่งหลังเองเนี่ยที่เห็นชัดๆก็เป็นการเซฟลูกโหม่งของฟาเบียนแชร์แล้วก็ลูกยิงช่วงท้ายเกมของอาลงแซงแม็กซิแมงนะครับทำให้ทีมเนี่ยเก็บคลีนชีทได้ก็รับไป 8 คะแนนนะครับขยับมาที่แบ็คขวานะครับเบนจามินไวท์วันนี้ต้องตามคุมทางด้านอีซักนะครับซึ่งก็ถือว่าเบนไวท์ทำได้ดีภาพรวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับอีซักหรือว่าอลงแซงแม็กซิแมงในช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับรับไป 7 คะแนนอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแบ็กซ้ายนะครับก็ยังคง มีความน่าเป็นห่วงในเรื่องของเกมรับนะครับส่วนเกมรุกเนี่ยก็ถือได้ว่าเนียนแต่ว่าก็ยังจะสามารถจะเห็นการผิดพลาดแบบง่ายๆในเกมรับของเจ้าตัวได้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับวันนี้ก็รับไป 6 คะแนนส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างยาคุบคิวิออแล้วก็กาเบรียลมอร์กเยสนะครับก็รับไปคนละ 7 คะแนนถือว่าโดยรวมก็ป้องกันการเข้าทำของนิวคาสเซิลได้ดีนะครับแต่ว่าต้องให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆด้วยว่าจะสังเกตว่าในจังหวะการป้องกันเนี่ยเราจะเห็นผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยออกกันไปอยู่ในกรอบเขตโทษเยอะมากนะครับวันนี้ถือว่าช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีจริงๆนะครับ ส่วนนักเตะในแผงมิดฟิลด์อย่างจอร์จินโญ่วันนี้ได้โอกาสลงตัวจริงก่อนโทมัสปาเต้นะครับซึ่งความโดดเด่นของเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะครับชี้ไม้ชี้มือบอกคนโน้นคนนี้กระตุ้นอยู่เรื่อยนะครับดูเหมือนว่าจะเป็นจุดแข็งของเจ้าตัวเพราะว่าถ้าเทียบกับทางโทมัสปาเต้เนี่ยดูเหมือนว่ารายนั้นจะไม่ค่อยสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของฟอร์มเนี่ยจอร์จินโญ่ก็ช่วยได้เยอะนะครับลงไปป้องกันในกรอบเขตโทษอ่านเกมได้ดีทำให้หลายครั้งเนี่ยบอลก็มาติดตรงที่เขานะครับแล้วก็วันนี้จ่ายบอลแทบจะไม่เสียเลยนะครับทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นวันนี้รับไป8คะแนนนะครับเช่นเดียวกันกับมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับวันนี้มีลูกสอดเข้าไปทำประตูหลายลูกนะครับจริงๆมาร์ตินโอเดการ์ดวันนี้เนี่ยน่าจะได้สัก9คะแนนนะครับยิงประตูได้ด้วยแล้วก็มีจังหวะหนึ่งๆที่ควรจะยิงประตูได้เหมือนกันนะครับส่วนไกชาก้าวันนี้ก็ควรจะได้สัก8คะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็สามารถช่วยทีมได้เยอะนะครับมีลูกที่ไปเสียบสกัดก่อนที่โจวิลล็อกจะสับไกยิงนะครับลูกนี้ต้องถือว่าเป็นช็อตสำคัญจริงๆส่วนตัวผมให้8คะแนนนะครับกาเบรียลมาติเนลลี่วันนี้ก็มีส่วนทำให้ทีมได้ประตูนะครับจาก skill มุดของเขาแต่ว่าลูกยิงบางลูกก็ถือว่าน่าผิดหวังเหมือนกันนะครับถึงว่าแม้ว่าจะมีลูกยิงชนคานด้วยก็ตามวันนี้ก็รับไป 7.5 คะแนนนะครับบูโยซาก้าวันนี้ถือว่าเงียบไปสักนิดนึงนะครับอาจจะด้วยความที่ต้องเจอกับแดนเบิร์นซึ่งตัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ได้เห็นว่าจุดอ่อนของแดนเบิร์นเนี่ยคือเรื่องของ speed นะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะมีไม่มากพอนะครับแล้วก็มีจังหวะไปเข้าช้าเสียบหน้าแข้งของบูโยซาก้าด้วยนะครับวันนี้ซากรับไป6คะแนนนะครับกาเบรียลเชซุสวันนี้ก็พยายามที่จะลงมาช่วยทำเกมเหมือนกันนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีจังหวะยิงน้อยนะครับด้วยความที่อาจจะต้องวิ่งพล่านไปทั่วเพื่อที่จะล้วงบอลแล้วก็ช่วยทำตัวให้ทางด้าน แนวรับของนิวคาสเซิลเนี่ยออกบอลได้ยากนะครับแต่ว่าก็ไม่มีประตูไม้ติดมือวันนี้ก็รับไป7คะแนนนะครับส่วนตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยคีรันเทนี่ถือว่าทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากนะครับอ่านเกมได้ดีมากนะครับมีจังหวะที่ไปดักทางบอลของเกมรุกของนิวคาสเซิลได้ 2-3 รอบเหมือนกันแล้วก็มีการไปอ่านทางแล้วก็เติมเกมรุกได้ อย่างมีนัยสำคัญนะครับก็วันนี้รับไป7คะแนนนะครับส่วนคนอื่นๆที่ลงมาก็ไม่ได้มีผลงานที่ชัดเจนอะไรนะครับเรนโดทอสซาโทมัสปาเตริสเนลเซนอะไรแบบนี้ถ้าจะให้ได้ก็คงเป็นเรนโดทอสซานะครับสัก 6.5 คะแนนละกันเพราะว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร ในเรื่องของเกมรุกนะครับแต่ว่าก็ช่วยเกมรับได้เยอะพอสมควรเหมือนกันส่วนริชเนลเซนกับโทมัสปาเต้เนี่ยก็อาจจะมีเวลาอยู่ในสนามน้อยเกินไปนะครับก็คงจะไม่ให้คะแนนก็แล้วกันนะครับอันนั้นก็เป็นความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้นะครับหลังเกมที่อาร์เซนอลบุกไปชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-0นะครับสำหรับวันนี้อาชวีก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณนะครับ